สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์กะร้านปิดนะพี่น้อง ปิดทุกวันอาทิตย์ก็ตามเคยพี่น้อง เข้าร้านคือเก่า <laughs> เข้าร้านคือเก่าจ้ะ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วๆ แล้วก็เฮ็ดน้ำผัดไทยจ้ะ เพราะว่ามื้อวันที่ขายมันจั่งสิบ่ยากนะพี่น้อง มาเฮ็ดไว้มาเตรียมไว้ก็ว่างๆนะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งน้ำผัดไทย เฮ็ดแล้วๆก็รอเดือดก็ปรุงได้นะจ๊ะพี่น้อง นี่ หม้อบักใหญ่แต่ว่าบ่หลายดอก <laughs> หม้อใหญ่ซื่อๆ รอให้มันเดือด กะใช้ได้จ้ะ น่ากินบ่ ต้มแต่ละหม้อ ต้มหม้อหนึ่งนี่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ขายได้ประมาณ 2-3 มื้อ 3 มื้อนะจ๊ะพี่น้อง ก็ต้มใหม่ เพราะว่าบ่ได้ต้มไว้โดน มันจั่งจะสดใหม่เสมอจั่งซี้นะ ก็บอกได้เลยนะพี่น้อง น้ำผัดไทยร้านเพิ่นเฮ็ดแบบว่าสูตรดั้งเดิมนะ สูตรดั้งเดิมก็จะมีน้ำมะขามเปียกนั่นล่ะ ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง น้ำผัดไทยร้านที่ข้อยมาเฮ็ดงานนี่นะ เพิ่นก็บอกสูตรให้นะ ก็เฮ็ด ก็แบบว่าเป็นหน้าที่ของข้อย ว่าลาวสิบ่ค่อยได้เข้าร้านนะพี่น้อง ลาวก็มีงานประจำของลาว ลาวก็ให้ข้อยเฮ็ดน้ำซอสผัดไทย น้ำซอสปรุง แล้วก็น้ำแกงเหลือง แกงเขียว แกงมัสมั่นนะพี่น้อง ก็เป็นหน้าที่ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของข้อยหมด ก็สิได้เฮ็ดนะพี่น้อง ก็บอกได้เลยว่าน้ำแกงนะพี่น้อง น้ำแกงต่างๆ อ่ะ แกงเขียว แกงแดง ร้านนี้นะพี่น้อง ที่ข้อยผ่านมานะ ร้านนี้แซ่บกว่าหมู่เด้อพี่น้อง บ่ได้ย่องเด้อพี่น้อง คือว่าเพิ่นแบบบ่ได้เฮ็ดคือร้านอื่นน่ะ ร้านอื่นที่ข้อยเฮ็ดผ่านๆมาน่ะ คือว่าผสมใส่น้ำกะทิ ใส่ปรุงรสส่ำนั้นนะพี่น้อง แต่ว่าร้านนี้สูตรไม่เหมือนใครนะพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้ามากิน เพิ่นว่าน้ำผัดไทยแซ่บ ซื้อกลับบ้านก็มีเด้ เพิ่นว่า เขาว่ามันแซ่บนะ ผัดไทยร้านนี้ น้ำซอสว่าซั่นเถาะ ทุกอย่างนะพี่น้องจะอร่อย มันขึ้นอยู่กับน้ำซอส น้ำปรุง น้ำแกงคือกัน ถ้ามันจะแซ่บ ขึ้นอยู่กับน้ำแกง แล้วก็น้ำแกงคือกันพี่น้อง กินหมดส่วนมากนะ กินหมดซดฮอดน้ำก็บ่เหลือ เพราะว่าน้ำแกงลาวเฮ็ดบ่คือหมู่ บอกได้เลยว่า ยกนิ้วให้ว่าซั่นเถาะ ก็บ่แม่นว่าอวยนะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็เว้าตามความเป็นจริงที่ข้อยผ่านมานะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเริ่มเฮ็ดน้ำแกง ว่าเริ่มหมดแล้วพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ <laughs> อากาศภายนอก แดดออกพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิไปย่างออกกำลังกายอยู่จ้ะ เฮ็ดไอ้น้ำปรุงผัดไทยแล้วๆ ก่อนสิไปย่างเล่นออกกำลังกาย แต่ว่าไปไกลบ่ได้พี่น้อง ไปย่างแถวๆ นี่ล่ะ บ่อยากไปไกลเดี๋ยวสิเข้าบ่ได้ <laughs> เข้าบ่ได้มันสิยากอีกเด้อจ้ะพี่น้อง กะแต่ละมื้อผ่านไปไวเนาะ ผ่านไปไวแฮง คือว่าแป๊บๆ เดียว อุ้ยโห มาอยู่นี่จะเดือนครึ่งแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวกะ อุ้ย หาเงิน หาเงินนำก็บ่ทัน ก็จั่งว่า กะสิมาเว้าว่า กะตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่นี่นะพี่น้อง ก็มีความภูมิใจ มีความภูมิใจในตัวเจ้าของ <laughs> บ่แม่นว่าภูมิใจเรื่องอิหยังเด้ ภูมิใจที่ มันก็เหลื่อมตาแต่ เดี๋ยวข้อยย้ายหม่องก่อน แม่นภูมิใจว่าเจ้าของเฮ็ดได้ เฮ็ดเป็น เฮ็ดเก่งทุกอย่างเด้พี่น้อง ภูมิใจ ข้อยก็บ่แม่นว่าคนที่เก่ง บ่ได้เก่งอิหยังดอก ภูมิใจคือว่าได้มีเงิน ได้มีเงิน ได้มีแบบ ได้ส่งไปให้ทางครอบครัวทางเมืองไทย พอได้ใช้ได้สอยนะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็พอได้ใช้บ้างนะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ ถ้าไปเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่นนะพี่น้อง มันเป็นแบบ มันบ่ได้ มันจะบ่ได้ขนาดนี้ ว่าซั่นเถาะ มันจะบ่ได้หลายขนาดนี้ แต่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่ ก็กำลังจะวางแผนว่าจะจั่งใดดีนะพี่น้อง ก็อยากเฮ็ดกับลาวอยู่โดนอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ไม้ก็แบบว่าให้มาเฮ็ดอยู่นี่ 6 เดือนแล้วก็กลับไปเท็กซัส พี่น้อง ข้อยกำมือข้อย ข้อยเจ็บมือนะ <laughs> มีดบาดมือ เฮ็ดงานร้านอาหารจั่งซี้พี่น้อง มันก็ต้องมีแบบว่า มีดบาดอันนี้บาดแหน่ อันนั้นบาดแหน่นะพี่น้อง ก็เลยเจ็บ นั่นล่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเจ้าของที่สามารถหาเงินช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยได้ ถึงแม้ว่าจะบ่หลายนะพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่ติ โอ้ แค่นี้ก็จะมาอวดมาอ้างว่าติ พี่น้อง แต่ละคนน่ะมันมีภูมิหลังบ่คือกันเนาะจ้ะ ภูมิหลังข้อยนี่ค่อนข้างที่จะบ่ดี ตั้งแต่อันที่ข้อยเคยเว้าสมัยข้อยอยู่เมืองไทย ข้อยบ่เคยได้ให้เงินพ่อกับแม่ข้อยใช้เด้อพี่น้อง เพราะว่าหาเช้ากินค่ำ แต่โตเจ้าของยังบ่พอใช้ ยังได้ไปยืม ยังได้ไปยืมร้อยละ 20 ร้อยละหมวกกันน็อกกันน็อกมาใช้ สมัยอยู่เมืองไทยได้ลำบากหลาย บ่เคยนะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานเป็น 10 ปีก็บ่ได้ให้แม่เจ้าของใช้ มึงในซั่วส่ำใดหมู่เจ้าว่า ตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะ บัดทีนี้พอได้มาแบบว่ามาเริ่ม มันก็ว่ามาชุบชีวิตใหม่กันแล้วกัน สำหรับข้อยนะ แต่ว่าสำหรับผู้อื่นก็บ่เปรียบเทียบเด้อพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าผู้ใดจะเป็น คนอื่นอาจจะโชคดีกว่าข้อย รวยแบบเป็นคุณนาย เป็นมาดาม ผัวให้เงินใช้เดือนละเป็นล้านเป็นหยังก็มี หรือว่าคนอื่นอาจจะไปตกระกำลำบาก ลำบากกว่าข้อยก็มี แต่ว่าข้อยจะบ่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะพี่น้อง อันนี้คือว่าชีวิตข้อย ชุบ ข้อยได้ย้ายมาอยู่อเมริกานะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการได้ชุบชีวิตใหม่นะพี่น้อง สำหรับข่อยเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องหยัง เรื่องนี้ล่ะ การงานการเงินชีวิตทุกอย่างมันดีขึ้นทุกอย่างเลยพี่น้อง นั่นล่ะ ก็บ่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำตัวเหมือนข่อยเด้ อันนี้คือว่ามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตข่อยสู่ฟังว่า แต่กี้มัน โอ้ย ข่อยบ่เคยโทรไปหาแม่ข่อยเด้อพี่น้อง นั่นล่ะ ตั้งแต่ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่บ่กล้าโทรไปหาเพิ่น แบบว่าละอายแก่ใจ เฮาไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเป็น 10 ปีบ่เคยส่งเงินให้แม่ใช้ ก็เลยบ่เคยโทรหาแม่เลยพี่น้อง นอกจากจะกลับบ้านกลับไทยไปเยี่ยมแบบว่า งานปีใหม่งานจั่งซี้ แต่ว่าให้โทรจั่งซี้ บ่ค่อยโทร เทิงสมัยแต่กี้โทรศัพท์มันก็บ่ค่อยมีแบบทุกมื้อนี้เนาะ แบบว่า ก็แม่นอยู่ดอกว่าโทรไปแบบบ่ได้ให้เงินใช้ โทรไปถามข่าวถามคราวก็ยังดี คือว่าข่อยเป็นคนที่แบบว่า ถ้าข่อยไม่ได้ทำอะไรสักอย่างให้ลาวภูมิใจนะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ คนก่อนแป๊บนึง ข่อยสิเป็นคนจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าข่อยบ่ได้มีอิหยังให้เฮ็ดคนใดคนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องภูมิใจ ข่อยจะแบบว่า ขอเงียบดีกว่านะ สำหรับข่อย แต่ว่าความคิดแต่ละคนก็อาจจะบ่คือกัน แต่ว่าความคิดข่อยเป็นแบบนี้พี่น้อง ข่อยบ่อยากเอาแบบภาระเจ้าของไปลำบากคนอื่นจั่งซี้ ข่อยก็เลยแบบว่า สมัยที่เมืองไทยบ่ค่อยสนิทกับครอบครัวเลย บอกเลยพี่น้อง นี่ล่ะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่อเมริกาพี่น้อง ทุกอย่างคือว่าชีวิตเปลี่ยนไปทุกมื้อก็ยิ่งได้มาทำงานแบบนี้เนาะ ทำงานแบบว่ามันได้เงินแบบเพิ่มขึ้น มันได้เงินพอที่จะส่งให้ครอบครัวทางเมืองไทยใช้นะพี่น้อง มันเฮ็ดให้ข้อยมีความสุขหลายพี่น้อง มีความสุขทางจิตใจ ถึงแม้ว่าเราจะเฮ็ดงานหนักส่ำใดก็ซ่างนะพี่น้อง มันก็คิดเรื่องนี้ข้อยมีความสุขหลายพี่น้อง ทุกมื้อนี้คิดแต่ว่าทำอย่างไรจะให้ชีวิตดีขึ้น ชีวิตเจ้าของ ชีวิตครอบครัวเจ้าของดีขึ้น คิดแค่นี้พี่น้อง ข้อยมันอาจจะอายุหลายขึ้น เฮาคิดได้เนาะ แต่กี้คิดบ่ได้แบบนี้เด้ ตอนแต่เป็นเด็กน้อยน่ะ แต่ก็บ่เด็กน้อยดอก อายุ 30 ก็ยังคิดยังบ่ได้อยู่พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่งจะมาเริ่มคิด <laughs> ตอนเฒ่า คิดแต่ว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดชีวิตจึงจะแบบว่า ชีวิตครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดให้เขาสุขสนุกสุขสบายขึ้นกว่าเก่านะพี่น้อง หาเงินได้หลายๆ เฮ็ดให้ครอบครัวชีวิตเจ้าของ ชีวิตคนที่เฮาฮักจั่งซี้นะพี่น้อง ลูกเต้าเหล่าดากหมู่นั่นล่ะ ดีขึ้น นั่นล่ะ มาเว้ามาแชร์ ตายแล้ว พาแต่เว้า <laughs> น้ำปูม น้ำมะขามปูม ถ้าตะเว้าหลายนั่นล่ะพี่น้อง มาแชร์มาเว้าสู่ฟัง คลิปนี้ก็หลายๆ คนก็ว่าเป็นหยังก็ต้องเอาแบบเรื่องราวครอบครัวชีวิตเจ้าของมาเว้าสู่คนอื่นฟัง โอ้ย พี่น้อง คนเฮาบ่คือกันเนาะ คนเฮ็ดคลิปก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะ จะไม่ค่อยจะปิดบังอะพี่น้อง ข้อยก็เป็นคนบ่แม่นสิปิดบังเรื่องอิหยังต่างๆ นานา เรื่องสมัยอยู่ไทยข้อยขุดมาเว้าหมด มันบ่แม่นเรื่องที่น่าอายนะพี่น้อง มันเป็นการแชร์มากกว่านะสำหรับข้อย แต่ว่าสำหรับคนอื่นจะคิดจั่งใดก็แล้วแต่นะพี่น้อง อันนี้คือว่าเป็นช่องของข้อย ข้อยสามารถที่จะเว้า ที่จะอาจจะเฮ็ดทุกอย่างได้นะพี่น้อง ข้อยบ่ละอายแก่ใจพี่น้อง ข้อยคิดดีแล้วข้อยจั่งเว้าออกมาเนาะ ผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ซ่างสิ ข้อยบ่ได้สนใจ ขอแค่ว่าข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดคนอื่นเดือดร้อนจั่งซี้ เฮ็ดให้ครอบครัวเจ้าของมีความสุขก็พอนะพี่น้อง นั่นล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไปแล้วค่ะ